อุดรนะอันนี้อุดรนะอันนี้ก็คือป้ายบอกทางนะโยมนะเวียงจันทร์หนองคาย และก็กรุงเทพอุดร อ่าแล้วก็มีที่ไหนอีกเนี่ย อ่านครศรีธรรมราชหนองบัวลำพู อ่าแล้วก็เชียงรายน้ำโสม โอ้โหเนี่ยเพราะว่ามีหลายคนมาแล้วหลงทางโยมพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่านั้นเดี๋ยวทำป้ายให้เพราะว่าหลงทางหลายคนอันนี้ก็คือปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวา อ่าคือ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวา อ่าเห็นมาโยมสวยงามมากเลยนะโยมนะพ่อปู่องค์ดำนะทำด้วย อ่าทำด้วยปูนปั้นนะโยมนะ โอ้โหสวยงามมากเลยโคตรเหมือนองค์จริงเลยนะโยมนะเนี่ยเขาพ่นสีได้สวยมากโยมโยมลองเดามาดูว่าราคาเท่าไหร่องค์นี้ โยมนะลองเดากันเข้ามานะว่าราคาองค์นี้เท่าไหร่ตามที่โยมคิดนะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะทำคลิปเฉลยว่าราคาเท่าไหร่ อขอให้พ่อปู่แม่ย่าปู่องค์ดำอ่าเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีขอให้ใครเห็นคลิปนี้โชคดีร่ำรวยให้มีเงินไหลนองให้มีทองไหลมาหมดหนี้หมดสินมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนให้โชคดีร่ำรวยให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาทำมาค้าขายกิจการงานก็ขอให้ปังปังขอให้ตังไหลมาเทมานะชาริติอ้าวหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อเฮงเฮงปังปังนะทีนี้นะ